สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม TikTok วันนี้คุณป้าขาเลาะนะคะพามาเที่ยวตลาดสี่มุมเมือง มาดูราคาผัก พริกขายยังไง
300ค่ะ
ถุงละ300
สวยจ้ะเจ๊
เบอร์สวย สวยจริงๆพริกก็สวย
เบอร์รุ่น25
อ๋อนี่25 250 300ตลาดสี่มุมเมือง เคยมาไหมจ้าคุณผู้ชม กว้างใหญ่แต่ตรงเนี้ยมีรถจอดเต็มนะ แต่ว่า ตอนนี้มันสายแล้วรถก็เลยออกไปมั่ง นี่ ผัก เยอะ กะหล่ำแปง แตง ลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไรแดงๆ โอ้มะเขือ เคยเห็นเปล่ามะเขืออะไรเนี่ย มะเขือแดงๆมะเขือยาว พาคุณผู้ชมเดินชมก่อน มาหาซื้อผักอยากดูคลิปเต็มๆก็ไปดูที่ช่อง YouTube ของคุณป้าขาเลาะนะคะใน YouTube ใน Facebook ก็มีนะ คุณป้าขาเลาะแฟนเพจ นะคะ สะดวกทางไหนรับชมทางนั้น ผักเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นแบบว่าลานจอดรถขนส่งผัก ขายส่ง นะ ใครอยากซื้ออยากขายก็ มา ดู ของขายของซื้อที่ ตลาดสี่มุมเมืองเลยจ้ะ ผักชีสวยๆเลย ผักกาดก็สวย ชี30ตั้งโอ30กาดหอมขายยังไงอะหนู
กาดหอมโลละ30แม่
30สวยมากเลย
สวยมาก
อ่อนด้วย ผักชีลาวก็สวยเนี่ย ชีลาวเท่าไหร่อ่ะ
ลาว50ค่ะ
ลาว50
แม่เคี้ยวดิ
พาคุณผู้ชม TikTok ช่องคุณป้าขาเลาะ มาเที่ยว ตลาดสี่มุมเมืองโซนผักปรุงรส ผักปรุงรสคืออะไรคือมะนาวมะเขือเทศ หัวหอมข่าตะไคร้ขิงนะ อันนี้เรียกผักปรุงรส นี่ สี่มุมเมือง ใครอยากทำอาชีพขายผักให้มาสี่มุมเมือง นะคะ ใครอยากมาขายผักก็ให้ดูคลิปคุณป้าขาเลาะเพราะว่ามีแนะนำไว้แล้ว จะดูคลิปเต็มได้ที่ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook เพจคุณป้าขาเลาะ519นะคะชื่อเดียวกัน YouTube ก็คุณป้าขาเลาะ519เพจ Facebook ก็คุณป้าขาเลาะ519นี่ โซนนี้คือขายมะนาวนะ มะนาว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  ร้อยละ20ร้อยละ60ร้อยละ80มีหมดเลยนะ ร้อยละ50ก็ดูที่เราเลือกเอาอ่ะ นี่ ร้อยละ60ร้อยละ40ร้อยละ200ร้อยละ80นะ มะนาวสุด นี่จะพาไปดู ขิงข่าตะไคร้ นะ พริกหอมกระเทียม เนี่ยเรียกผักปรุงรส ขิงข่าตะไคร้กระชาย นี่ พริกแห้งหอมกระเทียม นะใครหาหอมกระเทียม ใครจะขายหอมกระเทียม มะเขือเทศ เข้ามาที่สี่มุมเมืองอาคารผักปรุงรส มีให้เลือกทุกอย่าง ขายส่งขายปลีกขายหมด ดูร้านกระชาย เดินเล่นเดินชมนี่ หอม หอมกระเทียม ขมิ้น ขิงข่าตะไคร้ลูกมะกรูดนี่ข่า พามาช้อปปิ้ง ผักเป็นชุดๆค่ะ อาชีพแนะนำอาชีพ ใครอยากขายอยากค้าอะไรทักถามได้คุณป้าขาเลาะแฟนเพจ ยินดีตอบทุกคำถาม ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ